ไร่แม่ดาวใจอยู่ที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดภูทอกที่โด่งดังมากๆนั่นไงตรงที่เราชี้ไปนั่นแหละคือวัดภูทอก ถ้าใครมากางเต็นท์ที่นี่ขากลับ ก็แวะขึ้นเขาชมบรรยากาศของวัดได้เลยจ้ะ สะดวกและอยู่ใกล้วัดมากๆ ไม่น่าเกิน 2 กิโลนะ ข้อ 2 เพื่อนๆจะได้กางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำบ้านนาต้องวิวดีมากๆเลย พื้นที่กางเต็นท์ที่นี่เป็นดินสีแดงนะทุกคน อย่าลืมเตรียม ground sheet มาปูก่อนกางเต็นท์กันด้วยนะ หรือถ้าใครชอบกางเต็นท์บนหญ้าก็มากางตรงพื้นที่ริมน้ำก็ได้จ้ะ แต่ว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะลาดเอียงอะเราว่ามันนอนไม่สบายนะ แต่ถ้าใครสู้ก็เอาเลย ข้อ 4 ชิงช้าริมน้ำเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะจ๊ะ ถ่ายภาพออกมาสวยมาก มาแล้วต้องได้ภาพอย่าพลาดกันล่ะ ห้องอาบน้ำและห้องส้วมของที่นี่มีอย่างละ1ห้องนะ สะอาดสะอ้าน แต่ห้องส้วมจะเป็นแบบนั่งยองจ้ะ ข้อ 6 สายทำอาหารให้จัดเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ เพราะที่ลานกางเต็นท์น่ะไม่มีขายนะ อ๋อ แต่มีมาม่าขาย ที่ลานมีร้านขายของชำเล็กๆนะ มีเบียร์ช้างแล้วก็เบียร์ลีโอจำหน่าย เครื่องดื่มนอกจากนั้นสายปาร์ตี้ต้องเตรียมมาเองแล้วล่ะ ข้อ 8 สำหรับเพื่อนๆที่เตรียมอาหารสดมาให้ระวังน้องตัวนี้ด้วยนะ น้องไม่ดุจ้ะ แต่ว่าน้องชอบมาคุ้ยอาหารกินตอนกลางคืน ข้อสุดท้ายไม่เกี่ยวกับลานกางเต็นท์แต่ถ้าใครยังไม่เคยไปวัดภูทอกห้ามพลาดเลยจ้ะ ไฮไลท์ของที่นี่คือสถานที่ปฏิบัติธรรมที่อยู่บนภูเขา ซึ่งจะมีบันไดไม้ที่สร้างโดยพระและชาวบ้าน จากตีนภูเขาขึ้นไปจนถึงสุดนู่นเลยจ้า ใครที่แข็งแรงและไปไหวเราแนะนำให้ไปให้ถึงชั้น 5 นะจ๊ะ เพราะว่าจะมีจุดชมวิว ซึ่งเป็นวิวพาโนรามาที่พลาดไม่ได้กรี๊ดมากๆ ในบางวันที่นี่จะมีพระภิกษุไปปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาไปเที่ยวน่ะ อย่านุ่งสั้นอย่ากรีดกราดมากนะจ๊ะ